夢を覚えてる。空も言わず飛び出したウサギ。
เอาเลยครับผมก็คือครับสวัสดีนะครับผมผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับวันนี้อยู่กันในเกม GTA SAN นะครับเกมที่ไม่ได้เล่นมาโคตรจะนานนะครับผม เฮ้ยวันนี้ผมจะไปล่าผีนะครับ ผีที่ผมจะไปล่ามันคือมันจะอยู่ที่สุสานคือมัน มีคนแจ้งเข้ามาว่ามันจะมีศพเดินได้นะครับผมอยู่3ตัว3คนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ โอเค ไว้เจอกันเลย เดี๋ยวมันจะมีเป็น ผีผู้หญิงหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มันจะมีเป็น ผีผู้ชายหนึ่งตัวมีผีขาเดียวอีกหนึ่งตัวนะครับรวมเป็น3ตัว โอเค เดี๋ยวเจอกูครับบอกเลย วันนี้ชิลจัดครับผมไม่ได้เล่นนานขอสักหน่อยเหอะ ไปเลยครับไปเลยครับ ไม่ต้องรอให้มันนานนะขอไปเลยครับ อุ้ยหลบหลีก หลบหลีก ส่วนจุดเกิดมันก็แน่นอนครับสุสานเมืองลอสซานโตสเลย งั้นผมขอเวลาขับรถไปสักครู่หนึ่งดีกว่านะครับผมโอเค เอาเลยครับผมก็มาถึงกันแล้วนะครับ แล้วมันนั่นไงเจอแล้วหนึ่งตัวผีขาเดียวผีกองกอยหรือเปล่าเนี่ย ดึงดึงกระโดดกระโดด กระโดดกระโดดโอ้เดี๋ยวโอ้โหมันไม่มีแขนไม่ใช่เหรอแล้วมันทำได้ยังไงวะ โอ้โหผีที่ไหนว่าไม่มีแขน แขนมันถูกมัดไว้ครับอย่าให้พี่โกรธนะจ๊ะอย่าให้พี่โกรธอย่าให้พี่โกรธจำไว้ ป้าบเข้าไป โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่งโหดจัดเลย ไม่เป็นไรครับโหดแค่ไหนเดี๋ยวก็แพ้ผมเหมือนเดิม เจอชัยเจอซีเจพวกนี้หน่อยเป็นไงครับ เดี๋ยวก็รู้ครับว่าใครโหด เอาดิ นี่เลย เดี๋ยวพามึงยิงเลยเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ก่อนดีไหม ขึ้นมาแล้วก็ตั้งยิงไว้เลยมา นี่ไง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  อ๋อเสียง นี่ไงนี่ไงนี่ไงยิงข้างหน่อยไหมโอ้โหยิงรัวๆเลยก็ถึกพอใช้ได้อยู่นะไม่ได้ธรรมดาไม่ได้ง่ายๆนะเนี่ย มาดิ มาดิ เอาดิขึ้นรถแล้วเอาดิ เอาดิ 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 เรื่อยๆดิครับไม่ได้กลัวอยู่แล้ว เอาดิ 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 ดีถอยตั้งหลักก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งรีบ ถ้ารีบนะจะตายคาตีนเลย ยิงยิงยิงโอ้โหไม่โดน ไม่ได้ใส่สูตรกระสุนไม่จำกัดมาด้วยฮะแม่งชักแม็กอยู่ ชักแม็กอยู่ได้น่ารำคาญโอ้โหฟันโอ้โหโอ้โห ยอมแล้วครับยอมแล้วยอมแล้ว แทงอีกโอ้โหโอ้โห แม่งเอ้ยโหดเกิน มาดิ เอาดิครับมาดิครับ เอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ มาดิ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เอาดิ จะมาก็มา ขึ้นตรงนี้ได้ไหมได้ด้วยเอาดิ เอาดิ ไม่ได้ลงมาสุสานลกไว้ถ้าลงมาสุสานลกไว้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีมาก สุสานก็ลกด้วยนะมันจะน่าจะดีกว่านี้ อ้าวอ้าวว่าไง ผีขาเดียวผีกองก๋อยกองก๋อย กองก๋อย ผมมีดอกไม้ตรงนี้ด้วย เก็บไปหน่อย โอ้กองก๋อยไม่มีแขนโอ้โหแล้วมันต่อยกูได้ไงวะ เอาดิครับเอาดิครับยิงเลยโอ้โห เอาตายแล้วครับหนึ่งตัว เหลือกี่ตัวกันล่ะครับเนี่ย โอ้โหเสียงกูแหบแล้วกูยังทำได้ไม่นานเลยเนี่ย มึงกลัวกูกลัวกูกลัวกลัวกูกลัวกูดิเอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหฟันโอ้โหฟันฟันเรียบเลย ฟันเรียบโอ้โหเตะโอ้โหเตะยอดหน้ากู เอารถก่อน เฮ้ยเอารถก่อนเดี๋ยวเหยียบมันขี้แตก โอ้โหเป็นร้อนในที่ลิ้นครับเจ็บลิ้นมากตอนนี้ โอ้โห มาไงมาดิ บนได้นะบนได้นะ บนได้นะครับเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ เอาไหมอ่ะ ซักหมัดปะล่ะ โอ้โหฟันกูแทบแตกเลยไอ้ควาย ไอ้เชี่ยแม่งลุมกูสองตัวเลยเหรอวะ ไอ้เชี่ยแม่งโหดเกินยอมแล้วครับยอมแล้วครับ เออเอาทำไมไอ้นั่นมันนอน เอาจะลุมโอ้โหมีดฟันกูอีก โอ้โห โอ้โหมันลุมแม่งสองด้านเลยวะไม่ได้วะ ถ้าคืนเป็นอย่างนี้ต่อไปแตกแน่นอนเลยกู เอาดิ จัดไปก็ได้ครับผม เอาดิครับเอาดิครับ ไปไหนแล้วเอาวิ่งหนีเหรอ วิ่งกากนะเนี่ย วิ่งหนีอยู่เนี่ยกากนะ โดนหาว่ากากนะครับ เอาดิครับ เอาดิครับจะตายแล้วเนี่ย จะตายแล้วเหรอ โดนปืนนิดหน่อยเป็นไง ปึ้ง เอาดิ เอาตาย ตายอีกหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่ง อยู่ไหนวะ เจอละ นี่เลยเตรียมไว้เลยปืนพก โอ้เลือดนี่ยังเยอะอยู่เลย เอาดีครับเอาไม่เอาครับ โอเคขอจริงจังก่อน ชืบ ลูกซอง ลูกซองนิดนึง ยิงดิ ไม่ยิงวะ เอาดิเอาดิยิงดิ โอ้โหมันได้ปะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยยอมแล้วครับ กูขึ้นมึงทำอะไรกูได้โอ้โห โอ้โหโอ้โหให้กูเดินหน่อยก็ได้โอ้โห โอ้โห ให้กูเดินหน่อยก็ได้เพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ย เอาดิ เอาดิมึงห้าวนี่เดี๋ยวเจอกูยิงเลย รัวๆไปเลย เอาดิจะตายไหมอ่ะโอ้โหรู้สึกว่าข้างหน้าที่เราเผาไว้มันไฟจะลามเหลือโคตรเยอะ ไฟลามว่ะทุกคนข้างหน้า ต่อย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  โคตร ซ้ำด้วยซ้ำด้วย ล้มไปดีครับซ้ำด้วยแหละกู เอาไหมอ่ะ เอาก็ลุกมาเอาก็ลุกมาครับมึงเก่งจริงมึงก็ลุกมา เอาดิ ว่าไง ว่ายังไงเหรอ เอาสักหน่อยปะ ฮะ ยิงเลย กดยิงยาวๆให้เลือดมันเหลือน้อยๆจะเข้าไปต่อยเลยครับ ถ้าเลือดแดงแล้วต่อยเลยมา จะฆ่าด้วยหมัดให้ดู โอ้ไฟแม่งลามเลยครับตรงที่เราเผาไว้ ซ้ำเลย ซ้ำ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  ไม่ต้องให้แม่งตายหรอก มาดิ มาต้งป้าบโอ้โห ไม่ มาต้ง เอาดิครับเอาดิครับมาดิครับ โอ้โหดูหน้ากูไว้เอายังไม่ตายอ่ะ เอาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันโหดจริง โหดจริงว่ะ โหดจริงว่ะโหดจริงว่ะ โหดจริงว่ะเอาว่ะ เอาว่ะจาน จานใจเย็นจาน ให้เลือดแม่งเหลือน้อยๆเข้าไปเดี๋ยวจะไปต่อยเอาดิ มึงมากูก็ยิงอยู่อย่างนี้แหละครับกูไม่ไปหรอกมึงก็ เล่นดีๆดิ เอา มันน่าเลือดน่าจะเหลือเยอะมากโอ้โหเดี๋ยวต่อยให้ตายเลย มาตุ้งป้าบเข้าไปซ้ำ เอาแตกเรียบร้อยจบ รู้สึกจะมีเอ้ยศพมันยังไม่หายละนี่เดี๋ยวพาไปดูศพมัน อันนี้คือผีผู้หญิงหนึ่งตัว โอ้โหตายอนาถแล้วก็ตรงนี้ผีขาเดียวผีกองกอยกองกอย ส่วนข้างหน้าตัวเหี้ยเลยวะลืมละอยู่ไหนนี่ไง ผีผู้ชายโอเคครับสำหรับคลิปนี้น่าจะมีแค่ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับติดตามนี่ก็น่าจะเดียวกันครับไปแล้วครับ